ก็ได้ดูจบไปแล้วนะครับผมสำหรับStranger Things ในซีซั่น5 part ที่ 1 นะครับผมที่ได้มา 4 ตอนด้วยกันนะครับก็โอ้โหก็ค่อนข้างที่จะมันพอสมควรนะผมสำหรับทาง Stranger Things ซึ่งเอาเข้าจริง Stranger Things นี่ในช่วง 3 ซีซั่นหลังนี่มันค่อนข้างที่จะเป็นแนวแบบว่าแต่ละซีซั่นอ่ะมันค่อนข้างที่จะเน้นเป็นแบบชัดเจนไปเลยว่าแต่ละซีซั่นอ่ะต้องการที่จะสื่ออะไรถูกไหมเพราะว่าอย่างย้อนไปในซีซั่น3นะครับผมมันก็จะเป็นปนแบบคือซีซั่น3นี่เราจะได้เห็นชีวิตวัยรุ่นของเด็กวัยรุ่นในยุคนั้นเลยว่ามันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็ปนเข้ากับการแบบสืบหาไอ้พวกรัสเซียใช่ไหมพอมาซีซั่น4มันก็จะเป็นแนวแบบธีมสืบสวนสอบสวนว่าเราอ่ะมันจะไปตามหาเอ้ยใครเป็นคนลงมือว่าตามหาแว็กหน้าตามหาวันใช่ไหมอะไรแบบนี้และพอมาซีซั่น5นะครับผมมันจะเป็นการแบบว่าชิงไหวชิงพริบกันเว้ยว่าเฮ้ยไอเราจะวางแผนไปทำอย่างนี้นะเราต้องไปอย่างนี้ไปให้ได้ก่อนแว็กหน้าอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ไม่รู้เลยว่าไอ้ที่มันวางแผนมานะแว็กหน้าน่ะแม่งก็ดูตลอดแบบชิงไหวชิงพริบกันว่าไอ้พวกนี้มันจะทำสำเร็จหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้โดยที่ตลอดทั้งซีซั่น5นะผมมันก็จะเป็นเรื่องราวเกือบ2 ปีนะหลังจากเหตุการณ์ในภาคที่4หลังจากเหตุการณ์ในซีซั่น4นะครับผมก็คือว่าได้มีโลกไอ้อะไรวะได้มีรอยแยกปรากฏขึ้นทั้ง 4 ทิศของเมืองฮอปกินซึ่งคราวนี้ทหารก็มาควบคุมเว้ยโดยทหารได้เอาเหล็กอะไรใหญ่ๆก็ไม่รู้อ่ะโอ้โหใหญ่ชิบหายเลยมาปิดรอยแยกเพื่อให้มันสามารถแบบเดินได้อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับผมและแถมทหารนี่ยังไปสร้างฐานบัญชาการนะในโลก Upside Down อีกต่างหากโดยที่เป้าหมายในเรื่องนี้ของกลุ่มแก๊งนะครับผมของพวกพระเอกซึ่งคราวนี้แก๊งก็ใหญ่ขึ้นชิบหายเลยก็คือแบบว่าหาทางเข้าไปในโลก Upside Down และปราบแว็กหน้าให้จงได้คือเป้าหมายมีอย่างเดียวเลยคือปราบแว็กหน้าในภาคนี้นะครับผมแต่พอระหว่างทางปุ๊บก็จะได้มีแบบว่าเฮ้ยอันที่จริงแล้วนี่แว็กหน้ามันมีแผนอะไรวะอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะพันสืบหาว่าแว็กหน้าต้องการจะทำอะไรอ้าวปรากฏว่าจับเด็กอีกแล้วเพราะว่าในซีซั่น1แล้วผมก็จับวิลกับบาบาร่าไปใช่ไหมพอมาซีซั่น4ปุ๊บก็อะไรนะทำการฆ่าเหล่าเด็กวัยรุ่นที่มีปัญหามีปมในใจ และในภาคนี้เอาเด็กใสซื่อบริสุทธิ์เว้ยที่แบบมีจิตใจแบบใสซื่อบริสุทธิ์มาเป็นเป้าหมาย ซึ่งเป้าหมายของพี่แกคืออะไรตลอดซีซั่น5 part 1แล้วก็ยังไม่ได้เห็นนะครับผมรู้แต่เพียงว่าพี่แกนะผมได้จับเด็กไปเพื่อที่จะไปใส่ในเสาอะไรบางอย่างเพิ่งพอเด็กใส่เสาแล้วผมก็จะเข้าสู่โลกที่มันเป็นแบบไอ้โลกภายในจิตใจอ่ะไปเจอกับพวกแม็กไปเจอกับพวกคอลลี่อะไรพวกนี้อ่ะซึ่งก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วพี่แกนี่ทำไปเพื่ออะไรนะและอย่างที่ผมบอกไปก็คือว่าในภาคนี้เนี่ยเราคือใครคาดหวังที่จะเห็นแบบวิถีชีวิตของคนในยุคนั้นนะครับผมแบบว่าอยากจะดูไอ้พวกนี้มันไปเล่นสนุกอะไร ซึ่งผมรู้สึกว่ามันสนุกนะแบบว่าปนสืบสวนไปด้วยปนแบบเล่นสนุกไปด้วยแบบภาค3นี่ผมรู้สึกว่ามันสนุกดีแต่ว่าภาคนี้จะไม่เห็นนะครับผมบรรยากาศตลอดทั้ง4ตอน ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะอึดอัดพอสมควรนะแบบว่าอึดอัดมากทำอะไรแม่งก็ไม่ไว้ใจเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าตลอดทั้ง4ตอนนะแต่ละตอนนี่ยาวประมาณ1ชั่วโมง20นะครับผม1ชั่วโมง10 1ชั่วโมง20นะ1ชั่วโมง up ทั้ง4ตอนนะแล้วผมรู้สึกว่ากว่าที่มันแบบจะเข้าเรื่องนี่ไอ้ปนน้ำมันก็เยอะนะแต่เนื้อหามันก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าบางทีนี่ผมรู้สึกว่าเวลามันเล่นบทดราม่ากันนี่เราก็บางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะดูใช่ไหมแล้วก็แบบอาจจะมีการกดข้ามบ้างหรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าความสัมพันธ์ตัวละครต่างๆนะผมที่มันเล่นบทดราม่ากันนี่เอาเข้าจริงแล้วมันไม่ใช่ดราม่าใหม่นะเป็นดราม่ามันแบบเป็นประเด็นเรื่องเดิมๆที่มันแบบว่าตัวละครมันถกเถียงกันผมก็สงสัยว่า ผ่านมา 5 ซีซั่นแล้วมึงก็ยังเถียงกันเรื่องเดิมไม่จบอีกเหรอซึ่งตัวละครนะครับผมหลายคนก็พูดด้วยเลยว่าภาคนี้จะต้องมีคนตายแน่นอนเพราะว่าในภาคก่อนอะซีซั่นก่อนๆมามันก็จะมีตัวละครที่เรารักตายไปใช่ไหมแต่ว่าสังเกตไหมว่าไอ้ตัวละครที่มันตายไปแต่ละตัวในซีซั่นก่อนๆอะมันไม่ใช่ตัวละครหลักเว้ยนั่นมันก็อาจจะไม่ impact กับเราขนาดนั้นนะผมแต่พอมาซีซั่น5เปิดมาปุ๊บนี่ช็อกเลยแบบเฮ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอแบบอันนี้สปอยนะครับก็คือว่าไอ้เดโมกอร์กอนอะบุกบ้านของอะไรนะไมค์ใช่ไหมแล้วบุกบ้านไมค์เสร็จปุ๊บนี่ทำให้พ่อแม่ไมค์บาดเจ็บอีกอู้หูแบบอึ้งเลยแบบเราก็ลุ้นอยู่ตายไหมวะตายไหมวะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในการค่อนข้างที่แบบไอ้ทรงตัวนะครับผมไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไงแต่ผมว่าดูทรงแล้วน่าจะรอดกันทั้งคู่นะพ่อแม่ไมค์นะครับแต่ว่าประเด็นหลักก็คือว่าการที่มันเล่นแบบนี้เนี่ยก็คือว่าหลังจากนี้มันเริ่มแบบผมมั่นใจเลยว่ามันจะต้องมีตัวละครหลักสักตัวหนึ่งตายเพราะว่าซีซั่นก่อนๆก็แบบอาจจะมีแบบสุ่มเสี่ยงที่แบบตัวละครหลักจะตายแต่มันก็ไม่ตายแต่ผมว่าซีซั่น5นี่มันถ้าเกิดว่ามันเปิดมาอย่างนี้นะผมว่ามีสิทธิ์ที่อาจจะมีตัวละครที่เรารักและเป็นตัวละครหลักตายแต่ว่าภาคนี้นี่ผมรู้สึกว่า บางตัวละครเว้ยนิสัยดูเปลี่ยนไปแล้วผมขอบอกไว้เลยครับผมว่าไอ้ตัวละครที่มันดูแบบโตกว่าผู้รุ่นไม้อะไอ้ตัวละครที่มีเหตุมีผลที่สุดอะแม่งคือเสือกเป็นโรบินเว้ย โรบินเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากที่สุดเลยนะครับผมในบรรดาทุกตัวละครแต่ว่าอีสี่ตัวละครที่ มีบทบาทสำคัญไม่น้อยเลยนะครับผมและเป็นแก๊งสี่สหายอย่างเช่นดัสตินแนนซี่โจนาธานสตีฟนี่ทั้ง4คนนี้นะครับผมในซีซั่น5ช่วงตอนท้ายตอนที่4ผมได้ขับรถเข้าไปในโลก Upside Down นั่นเอง แล้วก็ไปติดอยู่ในกำแพงถูกไหมซึ่งไอ้กำแพงนี้ก็ผมดัสตินก็ได้ทำการเปิดเผยว่ามันนั่นเป็นกำแพงที่ล้อมโลก Upside Down ทั้งหมดเอาไว้ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมว่าหลังกำแพงนี่น่าจะเป็นความว่างเปล่าแหละอาจจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมแล้วก็ไอจุดศูนย์กลางของกำแพงมันอยู่ที่สถานที่เกิดเหตุทั้งหมด ที่ศูนย์วิจัยฮอปกินนั่นเองแต่ว่าดัสตินมันดูฉลาดขนาดนี้นะผมแต่ว่าอันที่จริงแล้วนี่ดัสตินนะครับผมก็มี ปมในใจและรวมไปถึงตัวละครอย่างทางแนนซี่โจนาธานสตีฟนะครับผมซึ่งไอ้โจนาธานกับสตีฟนี่คือแบบพยายามที่จะแข่งขันกันนะครับผมเพื่อเอาใจแนนซี่อย่างเดียวเลยและสตีฟแล้วผมก็ยังไปทำการใส่ร้ายดัสตินนะครับผมที่ดัสตินนั้นก็ยังเศร้ากับเรื่องเอ็ดดี้แต่ว่ากันตามตรงดัสตินนี่มันวอนหาเรื่องเองนะแบบไปทำการยั่วยุคนโดยไม่จำเป็นนะทั้งที่แบบว่าตัวเองนั้นจะทำการใหญ่แล้วก็อะไรนะไปทำการยั่วยุไอ้พวกแก๊งนักเลงสุดท้ายก็เป็นไงครับโดนกระทืบก่อนทำการใหญ่ ซึ่งผมอาจจะมองจากมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะก็อาจจะคิดว่าผู้กำกับคนเขียนบทอ่ะอาจจะคิดว่าไอ้ดัสตินนี่มันจะดูเก่งเทพเกินไปก็อาจจะดูไม่ดีมันต้อง balance บทกันเพราะว่าถ้าเกิดว่า ให้ไอ้ดัสตินเนี่ยมันดูเก่งเทพไปเลยแบบรู้ทุกอย่างรู้ไปหมดทุกเรื่องแบบนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับก็เลยใส่ปมตัวละครอย่างเช่นไอ้ดัสตินนี่มันมีประเด็นเรื่องของเอ็ดดี้ใช่ไหมแล้วมันก็วอนโดนตีนก็ทำให้ไอ้ดัสตินนี่มันอาจจะไม่ได้ดูเก่งเทพขนาดนั้นมันก็เป็นแบบคนแบบหาเรื่องไปปกติแล้วผมบอกไว้เลยครับผมว่าตัวละครที่สุ่มเสี่ยงจะตายมากที่สุดในแก๊ง4คนนี้คือโจนาธานเว้ยเพราะว่าจะมีฉากนะครับผมที่โจนาธานนั้นเตรียมจะขอแนนซี่แต่งงานนะครับผมองค์ประกอบนั้นก็มีมาครบเลยบอกว่าโอ้โหไอ้โจนาธานนี่มึงเนี่ยสุ่มเสี่ยงที่สุดแล้วเพราะว่าบทในภาคนี้ พี่แกนะครับผมก็ไม่ได้แบบเด่นอะไรขนาดนั้นเพอๆแหละผมว่าฉากการตายของพี่แกผมจินตนาการออกเลยถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันตายจริงนะก็คือแบบอาจจะเป็นกระฉากที่โจนาธานนะผมยื่นแหวนมาท่ามกลางกองเลือดยื่นให้กับสวมให้กับแนนซี่และสุดท้ายพี่แกก็ตายไปเลยอันนี้เป็นการคาดเดานะครับผมแต่เอาเป็นว่าในบรรดาตัวละครทั้ง 4 คนนะครับผมดัสตินแนนซี่โจนาธานสตีฟนี่ผมว่าโจนาธานนะผมถือว่าเป็นตัวละครที่สุ่มเสี่ยงจะตายหามากที่สุดเลยซึ่งแถมภาคนี้นะผมมันก็จะมีการอัพพลังนะครับผมของตัวละครวิวในภาค 3 ภาค 4นี่เราจะมองว่าพี่แกนะดูไร้ประโยชน์ใช่ไหมเว้ยแต่ภาคนี้พี่แกแม่งโดนอัพพลังขึ้นมาเว้ยแล้วก็แบบบทนะมีดูมีประโยชน์ขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับและต่อมานะผมเราจะมาพูดคุยถึงฉากจบใน Stranger Things ซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนที่มีการสปอยนะครับผมแต่ผมก็เตือนสปอยไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็คือว่าในตอนจบนะครับผมพี่คุณวิวนี่พี่วิวของเรานะผมได้มีการเปิดเผยความจริงว่าวิวอ่ะสามารถเชื่อมจิตกับพวกเดโมกอร์กอนอะไรพวกนี้ได้แบบสามารถเชื่อมต่อกับพลังกับไออะไรวะ Hive Mind กับแวกนาได้โดยตรงเลยมีจิตเชื่อมต่อกันและทำให้พี่แกมองผ่านเดโมกอร์กอนได้ซึ่งไมค์นะครับผมก็เลยบอกทางวิวไปเลยว่าทำไมไม่ลองเชื่อมต่อจิตกับเดโมกอร์กอนได้ดูล่ะอะไรเพื่อจะควบคุมมันได้อะไรประมาณนี้ซึ่งในตอนจบวิวก็สามารถทำได้จริงๆนะครับผมทำการควบคุมเดโมกอร์กอนตันกลางอากาศอะแล้วก็จัดการมันทีละตัวเลยซึ่งรูปแบบการจัดการของทางวิวนะครับผมก็จะเป็นการแบบว่าทำให้แขนขานั้นดูบิดผิดรูปแล้วก็ตายลงเหมือนกับตอนที่แว็กนานะครับผมทำการฆ่าเหยื่อในซีซั่น4เลยซึ่งก็ขอบอกไว้เลยครับผมว่าในซีซั่น5 part 2 part 3นี่วิวก็ผมจะเป็นอีกขุมกำลังหนึ่งที่นอกเหนือจากอีเลเว่นนะครับผมให้กับเหล่าแก๊งในการปราบแว็กนาต่อไปโดยแว็กนานะผมเหตุผลที่มันนั้นจ้องจะเล่นงานเด็กๆในเมืองฮอปกินเพราะว่าเด็กพวกนี้ผมมีจิตใจและร่างกายที่อ่อนแอและสามารถทำลายเหล่าเด็กเหล่านี้ได้ง่ายนะครับผมและทำการปรับแต่งพวกเด็กๆขึ้นมาใหม่ทำการควบคุมใหม่ทำการสร้างโลกใบใหม่โดยมีแกนกลางเป็นเด็กเหล่านี้อะไรประมาณนี้นั่นเองครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผมในตอนแรกนะครับผมทางแอลนั้นนะคิดว่าทางดรเคนะครับผมได้ทำการจับตัวแว็กนาไว้ใช่ไหมซึ่งผมก็สงสัยอยู่แล้วว่ามันไม่น่าใช่แว็กนาตั้งแต่แรกนะครับผมตอนที่ผมเห็นประเด็นนี้ครั้งแรกนะเพราะว่าแว็กนามันไม่น่าจะโดนจัดการง่ายขนาดนี้นะซึ่งผมก็คาดเดาไว้เลยว่าต้องเป็นหมายเลข8แน่นอนกลับมานี่เพราะว่าทางหมายเลข8นะครับผมไม่ได้เจอกันอีกเลยนะตั้งแต่ซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ไม่ได้เจอเพิ่งมาเปิดเผยซีซั่น5และตัวละครที่หลายคนเรียกร้องก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลข8ก็ปรากฏว่าโดนจับไปโดยดรเคซึ่งถามว่ามันช็อกไหมการกลับมาก็ไม่ได้ช็อกเท่าไหร่แล้วผมเพราะเดาไว้อยู่แล้วว่ามันต้องใช่แน่นอนแต่ผมน่ะแอบผิดหวังนิดนึงนะที่บอกว่ามันน่าจะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แบบมันชวนให้เราว้าวกว่านี้ยกเว้นถ้าไม่ใช่นับหมายเลข8อ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะผมการปรากฏตัวของหมายเลข8เพิ่งคาดเดาไว้อยู่แล้วซึ่งดรเคนะครับผมได้ทำการจับหมายเลข8มาเพื่อทำการสร้างอาวุธเสียงที่เหมือนกับคริปโตไนท์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วถ้าไม่แน่นะครับผมถ้าเกิดว่าอาวุธคริปโตไนท์ไอเสียงอะไรเนี่ยมันใช้กับอีเลเว่นได้นะครับผมก็แปลว่ามันก็ต้องใช้กับไอพวกอะไรนะพวกแว็กนาได้ด้วยใช่ไหมถ้าผมเดาถูกนะซึ่งในทางทฤษฎีมันก็น่าจะทำได้นะครับผมแต่ว่าแว็กนามันก็ไม่น่าจะกากขนาดนั้นนะแบบถึงขนาดใช้เสียงจัดการมันได้ ส่วนใครสงสัยนะครับผมว่าหมายเลข8มันโดนจับมาได้ยังไง ซึ่งอันนี้มันก็คงไม่ใช่เรื่องยากอะไรขนาดนั้น เพราะแต่เดิมทีหมายเลข8มันก็เป็นแก๊งอันอาชญากรข้างถนนอยู่แล้วนะ ซึ่งการจะโดนหมายหัวและจับมาได้ง่ายมันก็อาจจะไม่แปลกอะไร และตัวละครที่เราจะพูดถึงไม่ได้นะผมนั่นคือทางจิมฮอปเปอร์ลุงจิมฮอปเปอร์นะครับผมพี่แกนี่รู้สึกเหมือนกับว่าจะห่วงแอลมากห่วงลูกสาวมากๆนะครับผมซึ่งเราก็จะเห็นภาพย้อนอดีตว่าลูกสาวแกนั้นได้ตายใช่ไหมและแกก็ห่วงลูกสาวของตัวเองเอามากๆหรือก็คือทางแอลนี่เอามากๆแต่ว่าความน่าห่วงของแกนี่แบบความห่วงของพี่แกนะครับผมมันก็จะเป็นการแบบที่เรารู้สึกว่าพวกมึงก็แบบอะไรนะเผชิญเรื่องราวต่างๆมามากมายแล้วมึงยังไม่ไว้ใจฝีมือแอลกันอีกเหรออะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมตลอดทั้ง 4 ตอนนะครับผมโผล่มาฉากหนึ่งนี่ปุ๊บดุทีหนึ่งครั้งโผล่มาอีกดุทีหนึ่งครั้งอะไรแบบนี้โอ้โหผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปนะครับผมและในที่สุดนะครับผมสิ่งที่เรารอคอยก็ได้เฉลยออกมาแล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมแม็กซ์นั้นได้กลับมาแล้วนั่นเอง ซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นแม็กซ์เลยครับผมตั้งแต่ตัวอย่างมาใช่ไหมแล้วก็ไม่เห็นอีกเลยโดยเราก็จะได้รู้นะครับผมว่าหลังจากที่แม็กซ์นั้นได้โดนจัดการโดยทางแว็กนานะครับผมในซีซั่น4ซึ่งการจัดการแม็กซ์ได้นะครับผมก็ทำให้ประตูมิติเปิดขึ้นทั้ง 4 ทิศเลยนะและคราวนี้แม็กซ์ก็ได้ตื่นขึ้นมาในโลกความทรงจำของแว็กนาของเฮนรี่แล้วก็ไปท่องโลกความทรงจำของเฮนรี่ครับผมไปเรื่อยๆรวมไปถึงท่องโลกความทรงจำของตัวเองด้วย และสุดท้ายนะครับผมเธอนั้นก็ได้หลบหนีมายังสถานที่หนึ่งที่มีกำแพงนะครับผมซึ่งกำแพงเนี่ยเธอนั้นก็ได้เข้าไปก็ปรากฏว่าเฮนรี่ไม่สามารถตามเข้าไปได้เว้ยแล้วก็ยังสงสัยอยู่ครับผมว่าไอ้กำแพงนี้น่ะมันมีอะไรทำไมถึงเฮนรี่ถึงไม่สามารถเข้าไปได้ซึ่งการที่เฮนรี่นะครับผมไม่สามารถเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ได้ก็ได้มีการคาดเดาไปต่างๆนานาเลยนะซึ่งก็มันก็จะมีทฤษฎีประมาณว่าไอ้ถ้ำพวกนี้อ่ะมันดูคล้ายๆกับไอ้ตอนที่ทางเฮนรี่อ่ะหรือวันอ่ะเข้ามาในโลก Upside Down ใหม่ๆเว้ยแล้วพี่แกได้ไปเจอแบบมันก็จะมีแบบไอ้โลกที่เต็มด้วยฟ้าร้องฟ้าผ่าใช่ไหมแต่พื้นที่โดยรอบแบบมันก็จะมีเต็มไปด้วยภูเขาอ่ะซึ่งหลายคนนะครับผมก็คาดเดากันว่าในช่วงเวลาที่เฮนรี่เข้ามาในโลก Upside Down ใหม่ๆอ่ะซึ่งก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นมิติคู่ขนานหรือเป็นดาวดวงอื่นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งพอเฮนรี่เข้ามาในโลกประหลาดนี้นะครับผมเฮนรี่เนี่ยก็ได้เห็นกลุ่มควันอะไรบางอย่าง ที่มันก็จะมีลักษณะเป็น Mind Flayer นะแบบที่เราเห็นในซีซั่น2นั่นเอง และการที่พี่แกนะผมได้หลอมรวมเอาพลังสีดำนี้เข้าไปนะก็อาจจะทำให้พี่แกได้รับพลังมา แต่ว่าการที่พี่แกหลอมพลังเข้าไปนี้นะครับผมก็เป็นไปได้ว่าจิตใจของพี่แกนะอาจจะถูกควบคุมโดยควันสีดำนี้ แล้วก็อาจจะเป็นว่าคนที่ทำการควบคุมร่างของเฮนรี่อ่ะแท้จริงแล้วก็คือ Mind Flayer ตัวจริงบอสใหญ่ที่สุด ผมก็ไม่คิดว่านะในซีซั่นนี้อ่ะคนที่เป็นบอสใหญ่ที่สุดอ่ะจะเป็นแว็กนาหรือคือเฮนรี่จริงๆ ไม่แน่บางทีนะผมเฮนรี่นี่อาจจะโดนควบคุมอีกทีนะโดยไอ้ควันสีดำที่มีลักษณะเป็น Mind Flayer และการที่เฮนรี่นะครับผมไม่สามารถเข้าไปในถ้ำนี้ได้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเฮนรี่ตัวจริงนะครับผมที่ได้โดนครอบงำโดย Mind Flayer อยู่นี่พยายามขัดขวางนะครับผมให้ตัวเองเข้าไปในถ้ำนี้นั่นเอง และเราก็จะเห็นนะผมสีหน้าของทางเฮนรี่นะครับผมในช่วงเวลาที่แม็กซ์เข้าไปนะเราก็จะเห็นว่าสีหน้าของพี่แกนี่ดูเศร้าๆและดูแบบมีความหวาดกลัวอยู่หน่อยๆนะครับผมแต่อันนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาก็ไปรอเฉลยกันนะครับผมว่าทำไมเฮนรี่ถึงไม่สามารถเข้าไปได้ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งนะผมที่ผมนั้นรู้สึกว่ามันดูแปลกๆและมันก็แบบว่ามันอาจจะดูไม่ จะว่ามันไม่ make sense ก็ไม่ถูกแต่ว่ามันอาจจะไม่พัฒนาไปไกลกว่านี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็นว่าไอเดโมกอร์กอนนะปีศาจเดโมกอร์กอนนะในซีซั่น1นี่ปราบยากมากแต่พอมาซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ปุ๊บเราก็จะรู้ว่าวิธีการปราบเดโมกอร์กอนนี่ก็ดูง่ายขึ้นมาหน่อยแต่ว่าในภาคนี้ผมเดโมกอร์กอนแม่งเสือกโหดกว่าเดิมเว้ยฆ่าล้างบางทหารได้เลยผมก็สงสัยว่าเดี๋ยวก่อนนะเดโมกอร์กอนนี่มันคือมันเก่งขึ้นหรือว่าไอ้พวกทหารมันไม่เคยเรียนรู้ว่าจะปราบยังไงและสุดท้ายนะผมหลังจากการรอคอยมากว่า3ปีทุกคนคิดเห็นยังไงกับภาคนี้กันบ้างซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วผมไม่คิดว่าแว็กน่าน่ะจะเป็น last boss จริงๆนะมันต้องมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังแว็กน่าอีกทีโดยที่ part ต่อไปนะครับจะฉายในวันที่25 ธันวาคมคริสต์มาสพอดีแล้ว part สุดท้ายนะครับผมจะมีอยู่1ตอนฉาย31ธันวาวันสิ้นปีพอดีนะครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับซึ่งสุดท้ายนี้ผมหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผม donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวนี้ผม YouTube นั้นก็ยังมีช่องทางใหม่นะผมที่คุณสามารถสนับสนุนผมได้เพียงให้คุณนะผมกดที่ลิงก์สินค้าของทาง Shopee ที่ผมนั้นได้แปะเอาไว้และคุณนะผมก็จะก้าวเข้าสู่หน้าของ Shopee เลือกซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องเป็นสินค้าที่ผมได้ทำการแปะเอาไว้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมไกลๆแล้วช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ